รุ่นเบิ่ง <laughs> ได้คนละแต้มเมื่อกี้เนาะมาสิทธิ์อยู่บนน้ำไหลเมื่อกี้ นี่ได้แล้วได้แล้วแต้มหนึ่ง เป็นสองแต้มแล้ว ง่ายบอล นี่ <laughs> นี่มีอยู่ มีอยู่ ปลาขาว ขาวน้อยพอดีมุกเนาะอ๋อคุณน่ะคากะลีนี่ สองต่อดึงออกมาสิยาวเต็บแฉผู้เนาะโต๊ะคุณน่ะ สบายดีสวัสดีทุกคน เนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลาดเนาะ ก็คือมื้อนี้ ได้เดินออกมาทาง นาลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้นกนกนก นี่วะ ไปต่ำแท้ นกกระตุกนกทองนา จะย่างไปหาลุงใหญ่อยู่ที่ นาเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้โทรนัดดอก พอดี ว่าจะไปเบิ่งปลาปลาปลาต้อนเพิ่นน่ะ ปลาต้อนปลาสอดปลาลี จะไปหาเบิ่งลุงใหญ่ อากาศมื้อนี้แดดแห้งแห้งทุกคนเลยเนาะ <coughs> จะบ่มีแห้งเว้า <laughs> มื้อนี้อากาศแดดแห้งเลยนี่ สถานที่ ไปนาลุงใหญ่ ไปเบิ่งว่า ป่าสิลงสอนแล้วหลายบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ้าพ่อลุงใหญ่หรือว่าถ้าเห็นลุงใหญ่ ไปเบิ่งนำกันก่อน ว่าสิมี คนอยู่บ่ ทางนี้บ่ได้เที่ยวมาหลายปีเลยทุกคนเลย ซึ่ง ข้อยก็ หาก็ได้เที่ยวมานี่เนาะ อุ้ยตกใจนก อืม หม้องนี้เป็นตาตกเบ็ดทุกคนเลยนี่ เพราะว่าบังเอิญว่าสีก็ถือเบ็ดมานะ เดี๋ยวสิตกเบ็ดเบิ่งก่อนเนาะถ้าได้ก็สิถ่ายเบิ่งเลย ถือโอกาสไปหาลุงใหญ่เลยทุกคนเลย ถ้าลุงใหญ่ ตกเบ็ดกันมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนา อันนี้เป็นบ้านใกล้เคียงนี่เนาะบ้านน้อย ฝากห้วยพังนั่นก็เป็นบ้านของ บ่าวซีเนาะเป็นบ้านใหญ่ โอเคทุกคนเลยเดี๋ยวจะใส่เหยื่อเบ็ดกัน บังเอิญบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะเดี๋ยวจะตัดไปตอนไปตอนไป แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวจะลง ป้อนลงเบิ่งว่าสิมีปลากินบ่ ตกเบ็ดนี่ห้ามห้ามเสียงดังเนาะ เสียงดังเพราะว่าปลาจะบ่กินเสียงดัง โอ้ โอ้ดึงทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ ทุกคนในที่สุดก็ได้แล้ว <laughs> ตัวที่หนึ่งเนาะ ได้เป็นที่เรียบร้อยเป็นปลาเข็งนะเป็นปลาเข็งนา สิดอยู่ในนี่ ในห่มต้นตาลนี่เนาะ เพราะว่า มันอยู่ในไหนาเนาะ ปลาเข็งนาโอ้ตัวใหญ่เด้อนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวตกต่ออีกว่าสิได้จากโตมานี่ ลืมมาขากล้องมาเนาะโอ้บ่มีคนถ่ายให้ก็สิถ่ายเป็นตอนเป็นตอนไปสิเลยเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนี่มาหา เลาะเบิ่งทางนาลุงใหญ่เนาะมาฮอด นาลุงใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังบ่เห็น ตอนเห็นลีแล้วจะอยู่ทางใด เพราะยังบ่เคยมาจากเทื่อ ตกเบ็ดเมื่อกี้นี้ได้สามตัวเนาะทุกคน ได้เบ็ดได้ปลาสามตัว โอ้ปลาน้อยนะปลาน้อยมันจะขึ้น ปลาบืนเด้อ ปลาบืนนี่ให้นะ เลาะมาเบิ่งจักอยู่ใส่ยันดีลุงใหญ่ ไปโทรหาเราก่อน กบ บ่ได้โทรหาลุงใหญ่ก่อนเลย มาเลย เดี๋ยวโทรหาลุงใหญ่กันทุกคนเลย ทางเก่าเนาะมาทางขัวแป้น คือว่าโทรได้โทรนัดลุงใหญ่ลงมาเลย เดี๋ยวก็ได้พ้อกันทุกคนเลย ตอนนี้ตกเบ็ดถ่าลุงใหญ่กัน มันบ่ดึงเนาะเมื่อกี้นี่ดึงนะยันเหยื่อหลอน ดึงนะเนี่ย โอ้ย ทุกคนเลย เหยื่อหลอน แดดแดดเนาะเดี๋ยวเข้าไปห่มก่อน ครัว ครัวแป้น เป็นครัวที่เที่ยวแต่ยังน้อยอยู่ มาบัดนี้ยัง เปลี่ยนไปหลายเนาะครัวตัว บ่เคยเที่ยวจักเทื่อครัวตัวนี้ทุกคนเลย ก็คือเที่ยวแต่ได้น้อยพู้นเนาะ บ่ว่าเที่ยวได้อยู่บ่นี่ เดี๋ยวตกเบ็ดถ่าลุงใหญ่แถวนี้แหละ น่าสิลงมาบ่ พุ่นเด้เนาะเพื่อนลุงใหญ่ ข้างวัดพุ่นทุกคนเลย มาแล้วมาแล้วลุงใหญ่มาแล้วมาจุดนัดพบทุกคน ฮะ <laughs> เห็ดเบ็ดมาอีก โอ้โห คนว่างเวียกนี่ คนว่างเวียกมาหาเลาะ ตกปลาย้อน ธรรมชาติย้อนอดีตชวนลุงใหญ่ย้อนอดีต เนาะ
โอ้นี่ก็บ่คำไว้
<laughs> นานคำซับอยู่นะโอ้สบายดีเด้อลุงใหญ่ <laughs> สบายดีสบายดี มาแต่เฮือน
อะไรนะอือ
เมียง
จริงอ่ะ
นี่เขาได้
โอ้ยเบ็ดกะคันสั่นแท้นี่
ไปเถอะเถอะ หึ
คันสั่นแท้เบ็ดกะ
หักเอาปลายไม้มา
เออมาโฮมไป เออนั่งตึกเลย แล้วก็เลาะลงไปจังพุ่นเนาะ น้ำ
น้ำพอดีสอนเจ้าเทว่าลงเลาะเบิ่งแถวเจ้ากันวะ
โอ้ยน้ำน่ะลงคักไปยังน่ะป่าบ่ลงนั่น
นะ เอา
เดี๋ยวเอาเลาะลงไปพุ่นแล้ว
ช่วงที่ถึกหลายเทวะ ต้อนเจ้า
ได้อยู่บ่ตกเลย
บ่ <laughs> บ่ถึกที่
ปลาบ่ลงเลยเนาะ
บ่ลงอะไรอีก
เออจะเข้าไปนั่งทุกนี้จะเข้า
นะ
น้ำไหล
หน้ามันไหลนะ
มันไหลแล้วปลา
เห็นใช่ป่ะ
ปลาอยู่น้ำไหลเลย
โอ้คันยาวแท้นะ โชค
โอ้อยู่ในคันของเขา
<laughs> โชคกินักแท้
อันนี้ยังโอ้ยมันเบาอยู่น้ำมัน พับ
เหยื่อ
ด้วงก่อนเลย ด้วงคูณแล้ววะ
เหยื่อดวงคูณนั่นแหละเฮาก็ใส่ดวงคูณ
เออ
ปลาเค็งกับปลาขาวเนาะ
อืม
ปลาเค็งปลาขาวน้อย
เอากาแฟมากินนะ
ฟรีอืม
ดื่มกาแฟกับเว้น
ดูดก็ใส่ ใจกับใจ ดูดก่อนพอมีแฮง
เออน้ำมีด้วยน้ำ
มีป่ะ อืม ปึ๊บปึ๊บกาแฟ
อืมเพราะว่า
นานค่ำช่ำอยู่หน้าก็โอ้บ่ได้เฮ็ดอีสัง
ครับบรรยากาศอยู่ข้างนอกแบบนี้เด้อ
บรรยากาศเพิ่นเนาะ
อืมครับเป็น
ฝนตกได้บ่แดดบ่ตะลึกอีหลี
เฮ้ย <coughs> มา ออกมานอกทำไว้ฮะ
เจะเฮ็ดหยังอยู่เฮือนน่ะ เฮ็ดหยังอยู่เฮือน
เฮ็ดหยังบ่อยู่
นั่งมอๆแม่จังติ
เออ ก็คงเฮ็ด ว่าอยู่อันเมื่อกี้ว่าสิโทรหาเจ้าโอ้ยันว่าเพิ่นนั่นแม่คีเพิ่นว่า โอ้ยเห็นเราลง เราลงตั้งโต้งอยู่
<laughs> ตรงบ่ได้ปลาเลย ลงยามบาดเดียวนั่นเอาขึ้นซะ
เอาขึ้นเลย
ขึ้นเลยบ่ถึก
น้ำบ่ได้หรอ
เอ้ยน้ำตัวนี้เดียวนึงเหมือนตรงนะ
อืมโตกว่าเนาะ
บ่ได้คือนี่
อ๋อไม่หมากมีตัวเดียวนึงเนี่ย
หมากหนึ่งนะ
โอ้
ตัวเฮามาให้แล้ว
เออของเจ้ามาให้
บ่มีเนาะ ตัวมีตัวมี
น้ำ
เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆลุงใหญ่พาไปมื้อนี้ มาหา
โอ้
ไต่ขัวบ่
ข้ามขัวธรรมชาติบัด
ขัว ขัวเดียวคักแท้
ขัวได้เว้นจะพลาดนะ
บ่เห็นสะพานเนาะขัวนี่
ขัว
แบบนี้จึงว่าขัว อืม
ไม่ซีน
ไม้ลำเดียว ใช่แบบ นั่นเลย
เอา
เลิกแต่บ่นี่
โอเคแล้ว
มันยังห้อมได้หวยทางนี้เนาะ
ฮะ
ห้อมได้หัว
พอหมดเหรอ อืม
ช้ำห้อง ช้ำห้องแดง
นี่สองเห
ไปทางไหน
ที่เขาเถียงแล้ว
ต่อเถียงเนาะ
ว้า
อย่านะ <laughs> หมาเห่า ทางขัวแป้นเฮาเที่ยวอยู่ได้แต่งน้อยพอดูใหญ่เที่ยวเมื่อนี่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะ
เมื่อทั้งพี่
มานี่เยอะ เฮ้ยบ่ได้กดเลย
เทเบิดเลย มาส่องเบิ่งที่นี่ ไปบ่แล้ว
อืม
เหลือแป้นลำเดียว กี่เฮาเที่ยวเมื่อพี่เด้อตะกี้ แต่งน้อยเดี๋ยวนี้ใหญ่
ไอ้นี่ก็นี่ในป่าแต่ว่ามันอยู่เจได้กันตึกพวกนั้นนะ
ให้นี่
อืมปอมมั้งปอมเมาได้
น้ำบกแค่
โอ้ยมันปิดตะลุกอยู่น่ะ
เออแดดใช่นะ
ขอนั่นได้แต่ว่า
ไปทางไหน
และโทรไป ป่านี่เลย มันอยู่น้ำป่าเขาเนาะ
อืม
มันคือมันอยู่น้ำ ตึกเนี่ย
เห็นแล้ว
อ๋อตึกที่แบบเขาบ้างนะ
เลาะนาหิบบ้านนาลูกใหญ่ ใช้นาบ้านจ้ะนะ
โอ้นาบ้าน
โอ้
หมงมีไปแล้ว
เพิ่นบ่
อืม
เบิ่งก็งามบ่ปีนี้
โอ้ธรรมดาอยู่อันนี้น่ะหน้าน้องเขาเขาเฮ็ด
อันนี้
เออปกติเขาก็เฮ็ดคือกัน
อันนี้ดำหมอเนาะ
เออนี่นั่น ละ
บ่ได้เฮ็ดอืม
เฮ็ดให้เดียวปีนี้
อืม
เฮ็ดให้เดียว ที่ได้จำได้แหละ
โอ้ ได้ได้
อืมสิบเก้าสอบไปเอาละ
กุ้มเลยเนาะ
โอ้ โอ้ยไงอยู่ในหอย
หอยบ่
หอยเนี่ยนี่
โอ้
กูนึงนะ
หอยเชอรี่
เยอะอยู่
บ่อยากเห็นใดทางนาเฮาน่ะ
นะ
อื้อในไหนาบ่เห็นบ่มี
อยู่ที่กับเดี๋ยวนี้นั่นค่าน้ำมันนั่นคนเก็บคนเก็บไปทิ้งนะ
เออ
เอาเก็บไปทิ้งเก็บไปทิ้งคือเรา ชอบเนาะ
เริ่มเริ่มเบิดอะติ เฮาเบิ่งคลิปเจ้าสุดก่อนนี่เอาอันกระต้อง
เออ
หาเก็บเอานะ
ก็ต้องตักเอา ลายดีได้
โอ้หลายดีเนาะ
อืม
ลึกก็ดี
ไป เก็บ ขายเขาก็เป็นสอบ
อืม
คนเก็บเอาไป กินก็สอบคือสอบสอบเนาะเก็บบ่ปีนะปีนึงนะ
ยังบ่แพ้หลายปานใดทางทางเฮายังบ่ขึ้นให้นานะคันว่าแพ้ก็
มันยังบ่มีขนาดเนาะ
อืมยังยังอยู่น้ำห้วยอยู่เห็นอยู่ไข่มัน น้ำห้วยน้ำหยัง
ปีหน้าเจ้าก็พ่อเนาะ
โอ้ยบ่อยากพ้อ <laughs> มื้อแลงย้านตกอีกอยู่มื้อแลงเฮาเบิ่ง
ว่าอยู่
แดดเนาะ แดดคักซับพี่น้องเอ้ยยังไง
แบบนี้เด้ออันปลาเขาจะตก
โอ้ แบบนี้ก็จะถ่ายป่าวันนี้นะ
ปลาทิพย์นะ
น้ำทางน้ำลง
มันเล็กน้ำเลย
น้ำใสพอ
เห็นบ่
โอ้ ถือกัน โอ้ว่าแต่บ่มีได้นี่
โอ้อยู่น้ำ
เออ
น้ำไปนี่ปลามัน
ตัวใหญ่เติบเนาะอ่าอันนี้
ยังนี่ ปลาขาวเนาะ
อืมปลาขาว
เห็นบ่
ตัวแรกของลุงใหญ่พี่ลึกแท้
ว่าเจ้า
เอาว่าบ่ส่งได้นี่
ว่าโอ้
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวปอดเบิ่งก่อน
ตอนนี้เด็กเนี่ยก็มัก หาปรุงก็
นะ
ไปพ่อ น้ำสูตรน้ำไข่หน้านี่ช่องว่างอันนี้คนมักพ่อทั้งหมด เห็นไหม
ปลาเค็ง นี่เขาก็ได้แล้วหนึ่งแต้มนี่ปอดลงกี่ดิ
ช่วงนั้นมันเลือดไว้เนี่ยเนาะ
บ่คักแต่มันเลดเนาะโอ้กัน
นั่นเด้อหมอครบจะเลยจะบ้าเลาะในเขตนี่เอาไปหาเลาะนั่งอยู่
โอ้ย แดดไปเลย <laughs> ลุงใหญ่ มาลุ้นเบิ่ง ได้คนละแต้มเมื่อกี้เนาะมาสิทธิ์อยู่ บนน้ำไหลเมื่อกี้
เสียงผู้ชาย
ก็ มันแดดเดี๋ยวสิไปแล้ว
ตัวน้อยม้อยบ้านอยู่ท้าย
พอตัวใหญ่นะเพื่อนเห็นหลูดกินนี่โอ้ ถ่ายนำบ่ทันคนเอ้ย
แต่ใจตรงบ่เคยหลอกใคร
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาคักแท้เนี่ยป้อพุ่นน่ะสุดหูสุดตา
ยามเช้าออกนาเย็นสายแม่หาไทย
นี่เนาะ
บ้าวบ้านโค
ไร่นาทางนาเฮาบัด
หัวใจ
น้ำบ่หลายปานนี้เลย
กัน บ่มีรถหรู
ท่านี้น้ำไหล
บ่ได้เลี้ยงสู
ตลอดเด้อ
ง แต่ฮักจริง บ่มีวันแปรผัน
คือหมู
ถึงสิอยู่ไกลเมืองกรุงบ่เคยฝัน อยู่กับควายกับมัน
นี่ได้แล้วได้แล้วแต้มหนึ่ง เป็นสองแต้มแล้ว ง่ายบอน โอ้เป็นปลาขาวเนาะปลาขาวหน้านี่นะหางดำ
ถึงสิบ่ได้เว้า คำหวานคือเขา
ปลาขาวหางดำทุกคนเลย
แต่ความจริงใจ บ่เคยหนีห่าง
ผมไม่เนาะผมไม่ยาวลงไปเนาะ
เออ
นาลูกใหญ่นาหวาน
ผมจานกันพาโพดนี่ลงไป
อืม เขียวคืองามคักเลย หาบ่ได้ใส่ปุ๋ยป่ะ
ใส่อยู่ใส่เตที่
ใส่แต่วันทำอิฐปุ่นเนาะ
ใส่ที่น้อย
โอ้หญ้าขึ้นที่ลึกอีหมู
เนี่ย
เนาะ
ถ้าเป็นหน้าดำนี่มาหาเกี่ยวเด้อ
เออ
อันนี้มันเกี่ยงแล้วเด้อ
ว่าตัดตัดกะนั่นอยู่เลย
ตัดเอาเลยทำเข่าเลยเนาะ
นะ ตัดเอาเห็ดสูตรตัดเอานะ
เกี่ยวเขาจะเกาะไปเนาะ
มาเบิ่งสอนมาเบิ่งลี
บ่าวบ้านโค แม่นบ่หล่อคือดารา
น้ำนิ่งนิ่งที่เลย
โอ้
แต่เจ้าลองเบิ่ง
เพราะว่าน้ำคือหลายแท้ลงมา
สิเห็นฮักแท้
ฮอดไปก็พวก
แน่นอ
เซิงพุ่นเนาะ
งูหิวหน่อยคือ
บ่าวบ้านโค
เออ
ขาลงบนนี้ก็มันมีน้ำเนาะ
คนยังฮัก
อืม
คือเก่า ถึงสิบ่ได้เว้า คำหวานคือเขา
หน้าหน้าบ้านทางสั้นลงไปเขาตกจาน
แต่ความจริงใจ้
นี่บ่โอ
บ่เคยหนีห่าง
งามอยู่
ถ้ามีเจ้าเคียงข้างกันทุกอย่างสิเก็บเจ้าบ่ให้ไผพรากไป
โอ้ งามแล้ว ไอ้ปัวดำเนาะหวานบ่
บ้านนะ เดี๋ยวนี้เซมมันนี่
แซ่บเอาเนาะ
เออ
อืม อ๋อตัว เห็นแต่เพิ่นถ่ายลงมาได้เห็นตัวจริงแล้วน่ะ โอ้ ยามบ่
เออ
ยามเบิ่งใช่ยามเบิ่ง อืม คักกะลี ป่าบ่รอดจักตัวโลกแบบนี้นะ มันสิออกพุ่นเลยเนาะ
เออ
นะออกพุ่น
อ๋อมันได้ยังอยู่กับความรู้ได้
นะ
บัดทอดยามป่าลงเลยไปทำได้น้อยเดียวเท่านั้นนะ ทำหน้ามาดีมันก็ถ่วงไปเบิดได้ลงไปเบิดได้
หน้าไผภาคนะ
หน้าต่ำบัง
หน้าคนเขาเจ้าภาคนะ
เออ เออ
ท่วมเบิดแล้วแถวนี้เนาะ
เออ
ถ้าน้ำมาหลายนี่
ถ่วงแล้วนี่นะถ่วงไปเลย
อืม ก็เป็นห่างคักแท้นะ เห็นแต่เพื่อถ่ายลงแล้วมาเห็นตัวจริงคักกะลี เห็นห่างใช่คักกะลี
เฮ็ดยามเลย หน้าป่าลูก
ที่แน่ๆถึงแล้วนี่ตัวนึงนี่เขาเห็นได้น่ะ
ฮะ
กระปูนา <laughs> เออยามแล้วก็ดึงเอาอยู่นี่เลย
แล้ว
คากะลีนี่
ไม่ได้กินนะ
ปลาแล้ววะนะช่วยอยู่ อากาศร้อนแท้เขาอยากลงน้ำเด้
โอ้ย
เฮ้ยก้มมาแล้วก็
ไม่เป็นนะ
<laughs> โอ้ตัวแม่นว่าปลาหรือขี้เหงื่อเลย
โอ้ปลาเท่านั้นมันก็ ยอดเอ้ยเนาะ ปลาที่ นี่ ยังห่างเลยนะ
นะ
นี่ ผู้ห่างมันผู้
เอา เออสองสองต่อ
เออ
โอ้ ไม่ก็ไม่มีป่า
ได้ไปเลย
ขาดเนี่ย
เนาะ
หอยก็มี ฮักก็
โอ้ยข้าวก็
ข้าวเนาะกันข้าวบ่มัน
ตาล
กันตาล
โอ้ยเดินลงข้าวเลย
<laughs> ดึงขึ้นเทิงบ่ได้แล้วเนาะ
ได้ เป็นเขียวที่เลยครับเนาะ
ดึงกลับคืนก็บ่ได้ เป็นแค่เรื่อย
ทันเนาะ
มาลุ้นเบิ่งมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้ซ้ำเฮาสิอยู่บ่นี่ปลา นี่เฮาสิ กลัวอยู่แล้วเนาะ
เอ๊ะ ได้ซ้ำเลย ได้หลายตัวเลย อ่ะ
นี่ <laughs> เด้มีอยู่ มีอยู่ ปลาขาว
ข่าวน้อย
ขาวน้อยพอดีมุกเนาะ
อ่า
อ๋อคุณน่ะคากะลีนี่
ก็บ่ถูก
สองต่อดึงออกมาสิยาวเติบแถวพุ่นเนาะโต๊ะคุณน่ะ
ยาวแล้วเพราะว่าไข่ป่ามันลงอยู่ที่ก็บ่ตายเลย
เออ หอยเอ้นี่
หอยบ่รู้ว่าหอย ทำหน้าป่าลงนั่นสิได้อยู่
อ๋อคากะลี ปลาลงบ่เบาแล้วเนาะ
อืม
ขึ้นเทือทางเทือทางแล้วนะ
ได้ขึ้นเหรอ
ได้อ้อแกงบาทหนึ่งโอ้ได้อยู่มันก็ครับเฮาถือน้อยกว่านี้อีกสองโตงทีนะโตงนะพวกใหญ่ๆนะมันโตงบัดแห้งน้ำบ่แห้งบัดมันแห้งคืนนะป่าบ่ได้คือเฮาเฮ็ดจ้อมให้มันลงแบบที่
เอ้าน้ำบ่แห้งบ่จ้ะ
บ่โตนปากน้อยเดียวเลย
เออน้ำมาบ่หลาย
อ่ะ
เอาไว้ไป
ดึงเร็ว
ก็บ่
เรียบร้อยน
เออี่
ปลาเค็ง
ดีจ้ะเธอจ้ะเรียกสิเซล
โอ้หลายดีเนาะมึง
ดีเซลเลยตายแล้ว
เปลี่ยนโฮมปลาเค็ง
อากาศดีดีป่ะ
ปลาเค็งนะ
ให้เขาห่มดีป่ะ
นี่โอ้ขากดีทุกคนพูด
ทอดดึงบอลเนี้ย
ตัวใหญ่ดีเนาะนี่นั่งอยู่ห่มไม้ดึงอีเดียวดึงอีเดียวทุกคนนี่นี่ดึงเดียวดึงเดียว
เอออากาศมาเอาบรรยากาศนะ
นี่อู้เรียบร้อย
อือ
เออนี่ก็ถือแต่ตัวน้อยเด้โอ้ยน้อยเด้สองตัวแล้วตัวน้อย
สามตัวได้มานั่งอยู่นี่ป่ะ
อืม สามตัวเลยมานั่งอยู่นี่เออย่างเลาะห้วยไปเมื่อกี้นี่ไม่ได้จักตัว
เสียเวลาจริงเนาะ
เฮ้อตั้งต่างไปเบิ่งต้อนเจ้าเลย
อืม
บรรยากาศคักแท้นี่นั่งอยู่ห่มไม้พุ่นน่ะเนาะ
เป็นนี่วันนี้เปิดกล้อง
ลุงใหญ่ <laughs> รุ่นเบิ่งได้คนละแต้มเมื่อกี้เนาะมาสิทธิ์อยู่บนน้ำไหลเมื่อกี้แต่ว่ามันแดดเดี๋ยวจะไปแล้ว
กีฬาประกอบเนาะ
ปลาคอตัวใหญ่นะเพื่อนเห็นหลุดอยู่นี่โอ้ <laughs> ถ่ายนำบ่ทันพวกเอ้ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคักแท้นี่ป้อพุ่นน่ะสุดหูสุดตาโอ้นี่เนาะไร่นาทางนาเฮาบัดน้ำบ่หลายปานนี้เลย
นี่มันนี่อีกว่าตก
ท่านี้น้ำไหลตลอดเด้อ
วนวนวน
คืออยู่หมู่นี่ได้แล้วได้แล้วแต้มหนึ่งเป็นสองแต้มแล้วง่ายบอลโอ้เป็นปลาขาวเนาะปลาขาวหน้านี่นะหางดำปลาขาวหางดำทุกคนเลย
แถวนี้นะ
โอเคทุกคนเลยเนาะเลาะมา เมื่อยหนึ่งเติมเนาะลุงใหญ่มาแต่ปู <laughs> จนเหงา
เมื่อย จนชุดหอบบัดทงเลย
<laughs> แดดพี่น้องเลย
เงาแดดเงาแดด
มาสรุปกันเบิ่งของเจ้า โอ้ได้หลายเติบได้นี่
เนี่ย
โอ้ช่วยอยู่ ตัวอันนั้นบ่นับดิในช็อต
เออ เออ เนี่ย
<laughs> เฮาก็หลายเติบตรงนี้
เออ
ได้แกงหนึ่งโอ้ได้อยู่ทุกคนเลย
โอเค
ได้พอกิน
ตอนนี้หาแล้วกัน
เนาะ ต่างได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่น
อยู่เฮือนกับน่านค่ำ
บางบอนบางอันนั้นก็บ่ได้มีได้แบบเนาะ
แม่น ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยทุ่งไร่ทุ่งนา
อากาศ
สิถือมือแดดๆแน่กะ
แดดก็แดดแดดเป็นคำ
จุดถ่ายจุดบ่ถ่ายเฮากะมือมันแดดเนาะ
อืม
ฮะเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้ากะคลิปนี้กะแยก
ได้แยกกันมองนี่ได้บัด
แยกกันเนาะเฮาก็สิเมื่อพี่เจ้าก็สิเมื่อพี่
<laughs> พอสีเพิ่นออกหน้า ลุงใหญ่ว่าสิเฮือนอยู่นี่
แม่น
แยกกัน
ไปจ้ะแยกกัน
มือหน้ามือไหน
เออมื้อหน้าพ้อกันอีก
เออ
อืมๆจักสิไปทางใด
นัดพบกัน
ทุกคนเลย
ไป นัดพบกันอีก
เดี๋ยวสิซิดปลาเลาะเมื่อพุ่นแล้วเฮากะ
เบิ่งเริ่มหมู่ของว่าเด้อ
อ่าอ่าอ่า ก็บ่ไกลดอกข้ามไปนี่ก็น้อยเดียวนึงดอก ย่างไปย่างมาเคยย่างเลย เลาะไปก่อน
รถอยู่หน้าที่
อืม